DOJON_D โปรดักชั่น ภูมิใจเสนอ ศีลกับสุข ประโยคที่ว่าศีลนำสุขมาให้ คงไม่มีชาวพุทธคนไหนไม่เคยได้ยิน เป็นที่รู้กันว่าใครๆก็แสวงหาความสุข แต่ถ้าศีลนำสุขมาให้จริง คนที่เคยรับศีลมาก็คงไม่เลิกปฏิบัติกันแน่ เป็นเพราะประโยคนี้มันผิด หรือเราปฏิบัติไม่ถูกกันแน่
ศีลจะก่อให้เกิดความสุขได้ก็ต่อเมื่อ เราถือศีลจนเป็นปกติ ศีลใหม่ๆเนี่ยมันไม่ใช่ให้คนมีความสุขได้หรอกมันต้องฝืนใช่ไหม ยิ่งคนที่ยังไม่มีพื้นฐานเลยหรือไม่มีบารมีเก่าเลยเนี่ย ถือศีลใหม่ๆมันต้องฝืนทั้งนั้นแหละมันต้องระมัดระวังมีสติมากขึ้น ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ตบยุงอะไรเงี้ยมันง่ายอยู่แล้ว ปกตินิสัยคนยุงกัดก็ตบแล้วใช่ไหม เผลอบางทีมีสติบ้างไม่มีสติบ้างแต่พอมีศีลก็แล้วมันต้องมีสติละต้องระมัดระวัง นะ ศีลเนี่ย ท่านให้เป็นกรอบไม่ใช่เป็นกฎ เพราะกฎเนี่ยมันจะกดดันละใช่ไหมเออไอ้โน่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้เพียงแต่ให้รู้ว่ามันเป็นกรอบขนาดนี้ว่าอย่าไปละเมิดนะ
อาจเป็นเพราะเราไม่รู้จักคำว่าศีล ทำให้เราไม่สามารถแยกกฎที่คนอื่นบังคับ กับมาตรฐานของเราที่เราเป็นคนตั้งเองได้ เอ แต่ถ้าเราทำไม่ได้จะกดดันตัวเองหรือเปล่า แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นศีลจะนำสุขมาให้ได้อย่างไร
มันแค่เป็นข้อกำหนดว่าเราจะเดินยังไง อันไหนที่ควรอาศัยไม่ควรอาศัย นั่นเองที่ทำให้เราได้ชัดเจนมากขึ้นว่าเฮ้ยสิ่งนี้เราไม่ต้องอาศัยก็ได้ จะเครียดไหม อาจจะ ถ้าจะเครียดมันอาจจะเป็นช่วงของการต่อสู้ช่วงแรกๆ เหมือนกับว่า อ่า ไม่ร้องเพลงได้ไหม เออ มันก็ไม่ร้องก็ได้นะ แต่ว่าในมโนในหัวมันก็ยังมีเสียงเพลงอยู่ เออ แล้วทำยังไงให้ ไอ้ในนั้นมันหายไป เราจะทรงอยู่ยังไง เราจะทำยังไง ไอ้มันน่าจะเป็นช่วงแรกๆแค่นั้นเอง คือบางทีมันยึดมันก็อาจจะเครียดนิดหน่อย หรือ เราอะไรยังทำใจไม่ได้ เวลาที่เราพลาดอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีบ้าง
เคร่งศีลไม่ใช่เคร่งเครียดอย่างน้อยถ้าเราอ่านอารมณ์เราได้แล้วมันจะเครียดไหม มีนะบางคนบอกว่า ถ้าเรายังอยู่กับอารมณ์ที่มันไม่ชอบใจสมมติไม่ชอบใจเนี่ยนะ แล้วเราเอามันออกไม่ได้มันก็เครียดสิเนาะพอพอมันมีอาการเกิดขึ้นมาจิตเนี่ยจิตเราจะมี ไม่ทุกข์ก็โทมนัสเราก็ต้องรู้จักตัวเราว่าสัตว์อบายตัวไหนมันทำให้เราผิดศีลข้อไหนมันก็ต้องรู้ด้วย เราก็ต้องควบคุมมันให้ได้ มันก็ต้องต้องใช้นี่แหละที่พอเกิดอาการขึ้นถามว่าใช้ตัวไหนเป็นตัวปฏิบัติเออตัวเวทนาที่มันชัดไง เราก็ต้องมาเรียนรู้ว่าเออเวทนาพอเวทนาเกิดเนี่ยศีลเราพลอยแล้วนะถ้าตัวศีลละเอียดเนี่ย
อ่าโดยโดยร่างกายเนี่ยก็ เออถ้าเราไม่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 กระทำมันก็มันก็มันก็สะอาดไปหนึ่งทางกายกรรม ส่วนวจีกรรมมโนกรรมทางในเนี่ย อันนี้ก็ต้องไปเคลียร์อีก มันต้องมาดูว่าเฮ้ย อ่ะพอมันไม่มีเออก็สบายกว่าเออเราไม่ได้ถือสาใครไม่ได้เพ่งโทษใครอ่ะมันก็โยงไปถึงศีลข้ออื่นแล้วศีลข้อสองเอาไปอยากได้อะไรก็มันก็มันไม่ต้องการแล้วไง หรือถ้าอยากได้ก็ก็ควรจะขออนุญาตเขาคือเป็นเรื่องของกายกรรม ส่วนวจีกรรมก็เอ้ยไปส่วนของมโนกรรมก็ ก็ลดข้างในเอาก็ศึกษาไปข้างในอีก ก็มันไม่ต้องการแล้วอ่ามันก็สบายไปเรื่อย ข้อสามเรื่องของรูปรสกลิ่นเสียงราคะความใคร่อยากตัณหาอันนี้ก็ศึกษาดูเห็นข้าวของ คือพูดง่ายๆคือมันทำให้ศีลเป็นข้อกำหนดให้เรารู้จัก พอก็ได้หรืออันไหนควรเอามาเพื่อตนไม่มาเพื่อตนผมว่ามันมันเป็นเรื่องของอันเดียวกัน ในทุกทุกข้อนะครับศีลข้อสี่ข้อห้าเอ่ยข้อห้าก็หลง บางทีบางอ่าหยาบๆเขาอาจจะพูดเรื่องของเหล้าบุหรี่เรื่องของยาแต่ผมก็จะมองว่าเฮ้ยบางทีแม้แต่เราเล่นนั้นบ้างอ่าเรายังมีอารมณ์แบบเมาสนุกเมามันไปกับมันเออนี่พี่ก็ถือเป็นข้อห้า เราก็มาศึกษาดูอ่าเราเรายังติดเพลินยังมันอยู่กับมันอยู่เมาอยู่กับมันอยู่ก็ลดตัวนั้นไปเรื่อย
เออถ้าเราออกได้ หาทางออกได้หรือหาทางเอาได้ ไอ้จิตที่มันเป็นโทมนัสอยู่ มันก็จะเปลี่ยนเป็นโสมนัสได้ ยินดีพอใจได้ใช่ไหมเออพอมันได้เสร็จแล้วมันก็จิตมันก็เป็นอุเบกขา แต่อุเบกขานี่มันสองอย่างนะ ถ้าเนคขมะกิเลสเราลด แต่ถ้าเป็นเคหสิตะ กิเลสเพิ่มแน่นอนถ้าเราสนองตัณหาได้ มันก็จิตมันก็นิ่งได้ใช่ไหมอุเบกขาเด๋อได้ หรือเราเอากิเลสออกได้จิตเราก็นิ่งได้
แม้ผลลัพธ์ของทางสองสายที่ต่างกันสุดขั้ว จะคือการได้ห่างไกลความทุกข์เหมือนกัน แต่ความสุขที่ได้คงไม่มีทางเหมือนกันเป็นแน่ แล้วมันต่างกันอย่างไร
ไอ้ความสุขได้ดังใจมันแป๊บเดียวไง อันนั้นแป๊บเดียวเดี๋ยวถ้าไม่ได้แล้วก็เออไอ้แค่ความอยากได้มันก็ทุกข์แล้ว อีกอันหนึ่งคือ มันไม่มีผลต่อชีวิตเราอะ มันไม่ต้องอาศัยมันแล้วไง เออไม่ต้องอาศัยแล้วก็ สุขมันน่าจะยาวกว่า
ถ้าเบิกบานด้วยเคหสิตะมันเหมือนป่ากรวย ใช่ไหมป่ากรวยมันก็ ขึ้นไปงี้เรื่อยๆไม่มีวันจบสิ้น แต่ถ้ามันเป็นเนคขมะ มันทำแล้วมันจะลดลงลดลงลดลงจนสุดท้าย มันจะเบิกบานจริงๆ
เราทุกข์จากการถือศีลคงเพราะที่ผ่านมาเราเข้าใจว่าสุขคือการได้ทำในสิ่งที่ต้องการหรือได้ในสิ่งที่ต้องการเท่านั้น แต่เราไม่เคยคิดที่จะลดความต้องการที่มันทำให้เราทุกข์เลย ซึ่งนั่นแหละ คือหัวใจของศีล ศีล ที่นำสุขมาให้